สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง at angie underscore journey นะคะ ก็ช่วงนี้เจอกันบ่อยนิดนึง นี่ก็ เป็นเป็นเป็นเทปที่สามที่ติดติดกันเลยก็คือก็คือตั้งแต่เดือน กันยาที่เราไปขอเขาเข้าห้องน้ำแล้วก็ได้ ได้ได้ Picotin Blue Felt มาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ จนเดือนจนเดือนตุลาที่เป็น men's event เอ่อเราก็เข้าไปซื้อซื้อเสื้อผ้าอยู่ สองสาม ชิ้น แล้วก็ได้ special order ไปหนึ่งใบ แล้วก็เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เสื้อที่ซื้อมาหนึ่งตัว พอมาลองใส่แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบก็เลยเอาไปเปลี่ยน ก็ไปเปลี่ยนมาเมื่อสองวันที่แล้ว ก็เป็นเป็นช่วงกลาง November พอดี เอ่อตอนเข้าไปเปลี่ยนก็คุยนู่นคุยนี่กับเซลล์ ทีนี้เซลล์เขาก็เลยเขาก็เลยถามว่า ไอ้ที่ไอ้ไอ้กระเป๋าที่เราอยากได้ ที่เราบอกเขาไว้อะเอ่อนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ยอยากได้อะไรอีกไหม เอ่อเราก็บอกว่าแล้วมีอะไรล่ะวันนี้ เขาก็บอกว่าเขามี ใบแรกก็คือ Birkin ยี่สิบห้า เอ่อสีแดงเข้มๆอันนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาชื่อที่เป็น ที่เป็นชื่อของเขาจริงๆ ขึ้นไว้ให้ ก็ก็จะเป็นใบนั้นทีนี้เราก็บอกเขาว่าเออ อืม เราไม่ค่อยมักสีแดงอะเนาะไม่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 ได้ไปทางโทนนู้นซึ่งจริงๆมันก็เป็นสีแดงเข้มๆที่ ออกเลือดหมูเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ เออ เขาก็บอกว่าโอเคถ้าไม่ชอบใบนี้มีอีกใบหนึ่งให้ดูก็ ก็คือใบนี้ที่เราได้มาเขาก็บอกว่า ไม่ใช่เขาบอกว่าหรอกค่ะเขาก็เนี่ยแหละค่ะมีมีมีสองใบนี้ให้เลือก พอดีใบเนี้ยมันมันไม่ได้เป็นโควต้าแล้วก็เป็นเป็นรุ่นที่เราไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่อ่ะ คือมี มีเขาเรียกอะไรข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับ รุ่นนี้นะก็ไม่ค่อยเห็นคนคนได้ใช้ เราก็เลยขอเขาดูเขาก็เลยเอามาให้เราดูทั้งสองใบเนาะก็แล้วก็โอเค อ่า จริงๆก็ลังเลลังเลไอไอ Birkin ยี่สิบห้าสีแดงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆมันมันเป็น November ละ อ่าจะเป็นโควต้าใบสุดท้ายของปีซึ่งซึ่งจริงๆเราก็ได้มาได้โควต้ามาหลายใบละสุดท้ายไม่มีจริง เอ่อก็โอเค ในใจก็ลังเลแต่แต่เซลล์เขาก็บอกมาว่า ยังเหลือธันวาอีกเดือนนึงนะที่ของจะเข้า ของจะเข้าเอ่อ หลายใบอยู่จะรอไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยไปตัดสินใจตอนนั้นก็ได้เราก็บอกโอเคงั้นก็โอเค วันนี้ก็ เอาใบนี้มาก่อนซึ่ง พอดีจะมีทริปพอดีก็เลยโอเคคิดว่าน่าจะได้ใช้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร อันนี้ไม่ได้ไปส่งที่ที่นิวแฮมเชียร์ละเพราะว่า เป็นกระเป๋าแค่ใบเดียวเอง ไม่ได้ซื้ออะไรพ่วงใดๆทั้งนั้นเลย เพราะว่า ไม่ได้ยังไม่ไม่ไม่ได้ต้องการจะซื้ออะไร เพราะเพิ่งซื้อเสื้อผ้าไปเนาะ แล้วก็แค่ว่ากะจะรอจนจนเขาได้ของที่ที่เราอยากได้แล้วก็เรียกไปหรือ หรือนั่นแหละเป็นเป็นตระกูล ยี่สิบห้า ต่างๆ ถึงจะเอา เอ่ออาจจะซื้อพ่วงบ้างไม่พ่วงบ้างอะไรไม่รู้ยังไม่ยังไม่รู้แล้วแต่หน้างาน แต่ว่าสุดท้ายก็ได้ใบนี้มาก่อน นี่นะคะ คือเห็นคนใช้น้อยมากเลย แล้วก็ตอนที่เราไป Google ไป search ก็ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอคนใช้กระเป๋ารุ่นนี้ หรือเขาไม่นิยมกันหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่า สำหรับเราเออพอดีพอดีพอดีจะมีทริปก็เลย คิดว่าน่าจะได้ใช้อยู่ แล้วก็ เป็นเป็นเป็นแนวที่เราว่ามันน่าจะได้สมบุกสมบันอยู่ อืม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 นี่นะคะ เห็นกล่องแล้วใครจะเดาได้ไหมเอ่ย แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าไม่ค่อยเห็นใครมา Open Box รุ่นนี้เลย แล้วก็แม้กระทั่งไป search ใน Google ก็ไม่ค่อยเห็นคนได้ใช้กันสักเท่าไหร่ นี่นะคะมาดูกันนี่ เหมือนเดิมถุงน้อย อุ๊ย กลิ่นหอมจัง นี่นะคะแท้แด นี่ อุ้ย นี่นะคะ เป็น Kelly Messenger มี มีใครเคย หรือว่ามีใครมีแล้วหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีไซส์ใหญ่ที่แบบ สามารถใส่แล็ปท็อปอะไรได้เลย อันนี้เป็นเป็นเป็นไซส์เล็กลงมาหนึ่งหนึ่งอัน เออไม่ใช่หนึ่งอันหนึ่งไซส์ ไม่ใช่หนึ่งไซส์ก็มีสองไซส์ก็คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่เนาะอ่ะถ้าพูดไปพูดมาแล้วก็งงเอง อันนี้นะคะ แล้วก็เป็นเป็นเอ่ออะไรสีเงิน เป็น Ever Color นะคะ แล้วก็เป็น E-Tube ด้วย ซึ่งเป็น ตระกูลสีที่เราชอบและมี มีเอ่อทุกอย่างที่เป็นสีนี้ ทุกอย่างเปล่าวะ ไม่ก็ไม่ทุกอย่างหรอกเวอร์ไป ก็มีหลายอย่างค่ะที่เป็นสี เริ่มงงละเริ่มดึก ยาเริ่มออกฤทธิ์ค่ะ ยาหลอนกล่อมประสาท พูดไปเรื่อยอีกแล้วอ่ะ นี่ เราว่ามันน่ารักดี แล้วก็ตะเข็บเป็นเป็นเป็นเออได้ไม่ใช่ตะเข็บอะไรก็ไม่รู้เป็นสี สีเงินเข็มขัดมันตลกตลกดี ยังไง เข็มขัดด้านนี้ใช่ไหม แล้วมันมันมีหูตรงนี้ด้วยล่ะ หูเพื่อ เออ มีหูเพื่ออะไรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าเราทำผิดเอง เดี๋ยวนะคะ คุณเซลล์เขาทำให้ดูแล้วแต่ว่าเราก็หลง อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ แล้วเราก็ไปเข้าหูมันข้างในเนี่ยเหรอ ยังไง อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ ถ้าอย่างนี้มันก็เกินสิ มันก็ทิ่มออกปะ เอ้า กลับหัวกลับหางยังไงคุณ นี่นะคะอ่ะ ห่วย ไม่ได้ไหมหรือว่าอย่างนี้หรอ อย่างนี้หรออย่างนี้ไออีอ๋ออันนี้ก็ทิ่มเข้าไปแล้วเอออะ ได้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 อยู่ นี่นะคะก็ เป็น Messenger ก็ปรับสายได้ยาวอยู่นะคะ อันนี้เรา อันนี้เราเกือบรูสุดท้ายที่เป็นรูที่สั้นที่สุด นี่ น่ารักดี ก็ก็ชอบอยู่นะคะ เพราะว่า เอ่อด้วยด้วยไลฟ์ ไลฟ์สไตล์หรอ ด้วยที่ว่ายังไม่มีกระเป๋าแนวแนวนี้ อ่ะเดี๋ยวให้มันยาวหน่อยสิ ยาวเท่านี้เลยเหรอ ได้ อันนี้ด้วยความเข้าใจของตัวเองนะคะ ว่ามันน่าจะสอยเข้าไปในนี้ เพื่อให้ข้างนอกมันดู clean clean ไม่มีหางมันออกมาหรือเปล่า นี่ ก็จะประมาณนี้ ชุบ อุ้ยลุกขึ้นมาพอดี อันนี้ก็เปิดชุบ ใส่อะไรได้บ้างหรือ พาสปอร์ตได้ โทรศัพท์ได้ นี่นะคะเขามีอันนี้ มีถุงอะไรเอ่ย โอ้ยจะมีตุ้งติ้งให้อีก นี่ น่าจะไปเกี่ยวกับตรงไหนล่ะ ฮะ จะไปใส่กับอะไรก่อน แล้วก็ไม่พกเนาะ อันนี้เราก็เก็บขึ้นเนาะ ไม่ได้ใช้อยู่ดี เป็นสี E-Tube Ever Color นะคะ อ่า น่ารักดี แล้วก็ จริงๆจุของได้โอเคเลยนะ เนี่ย ใส่ใส่มือถือได้ อันนี้ อันนี้คือปลอกมือถือ ใส่ได้สบายๆ แล้วก็มีข้างในมีช่องให้ใส่ของด้วยอีกหนึ่งช่อง น่ารักดีค่ะ ถ้าเราใส่ ไปเที่ยว อย่างนี้ได้ อืม ก็ เป็นอีกหนึ่งเอ่อ non quota ที่ได้มา หลังจากพี่คอติน นะคะ เราว่ามันน่ารักดีและน่าจะมีโอกาสได้ใช้เยอะอยู่ สำหรับการไปนู่นไปนี่ ไปเที่ยวไปอะไรใดๆนะคะ ก็วันนี้ ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงล่ะเนี่ยทำไม่เป็นละ เมื่อกี้ก็บอกได้จำถ้ามาเหอะเดี๋ยวก็คงได้ใช้เพราะว่ากะจะเอาไปเที่ยวอยู่ วันนี้ก็ จบการรีวิวกับใหญ่ Kelly Messenger นะคะ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ